ขณะนี้ กำลังจะเดินลงไปดู ที่ประวัติศาสตร์ของ ไทย อินโดนีเซีย เมื่อสมัยครั้ง พระปิยมหาราช ท่านเสด็จมาประทับที่เมืองบันดุง เมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว สถานที่นี้เป็น ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นบ้านของคน เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วก็คงจะเป็น ภูเขาและ น้ำตก เมืองบันดุง เกาะชวา ชวาบารัต ชวาตะวันตก ประเทศอินโดนีเซีย โอ้ ครับ มีเสียงธรรมชาติ เสียงน้ำตก จะเป็นป่า มีต้นทุเรียนป่าขนาดความสูง ประมาณ60 เมตร แล้วก็มี ที่สำหรับ รัฐบาลเขา สงวนไว้เพื่อเป็น อนุสรณ์ แห่งการสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างไทยอินโดนีเซีย นี่คือพระสงฆ์
100,000 200,000
ยี่
เอา
เอา
มาสมัยยัง
หมดยังหมดยัง
โอเค
รับพรรับพร ทำได้ไงทำไงเนี่ย รับพรรับพร
ทำเพื่อพระเจ้าแผ่นดินจริงๆจงรักภักดีจริงๆ ไม่ลากหรอก
ให้มันไปเลย
ไป
โอ้มันทำนั่นอยู่ This location of Rama King 5 วันที่ 20 พฤษภาคม 2560 โดยหลวงพ่อบุญสุข พามา ตามรอยพระบาท พระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ท่านได้เสด็จมาที่นี่เมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว จะเป็นน้ำตก
มาตรงนี้ก็ อีสานบางไหนก็เป็นป่างั้นเลย
จะลงไปลึกมาก
มาแต่ผมเนี่ยไปปูเนี่ย ตรงกลางของมาเป็นนั้น มาเรือแล้วก็มาเรือเนี่ยก็
ลึกและชันมาก
เราไม่ที่นี่มันไม่มีภาษา
เป็นทางที่ชันมากเลย <laughs> หลวงพ่อ โอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหน้ำตกน้ำ
พวกกันน้ำปลามาไปบ่ได้เนาะผู้จันเนาะ
เมื่อสมัย100 กว่าปีที่แล้วคงจะใสสะอาดกว่านี้อยู่ ตรงนี้ อ้าว เดี๋ยว อ๋อ เมื่อ100 ปีที่แล้วสถานที่ตรงนี้ ก็คงจะ เป็นน้ำตกที่สวยงามมาก มาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็น
นี่ครับ
นะ ถ้าน้ำใสก็โอเคปตท.เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2472 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
บปลอันนี้107นะ
7เสด็จประพาสน้ำตกตาดาโก เพื่อทอดพระเนตรศิลาจารึกอักขระ พระปรมาภิไธยซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนกนาถทรงจารึกไว้และพระองค์ได้ทรงจารึกอักษรพระปรมาภิไธยกำกับด้วยปีพุทธศักราช 2472 สถานที่นี้
ผมมาแล้วเหรอต้องทำแล้ว
เอามากัน เรือพระสุยมหาราชเมื่อครั้งเสด็จ
เอาไป
ราชดำเนินที่นี่ ลายพระหัตถ์ ไหน HML รศ120 34โอเค
ไปอีกไปอีก
อธิบาย
ได้
ว่าไงอธิบายดูดิ
ได้ปะ ได้
ยังเลย
ได้ไหม
อ่าน
ได้
อะไร พศเท่าไหร่2472
เอาละพอแล้ว
มีก้อนนี้รัชกาลที่7ได้มา
รัชกาลที่7
เอาไปพอ
เอาได้
เอา เดินลงไปเลย นี่เป็นบ่ ถ่ายสารคดี
สมัยก่อนน้ำ
นะ
น้ำมันเลย
เอาคิดมันลอยก็ปีขึ้นหลังก็สิใช้ทั้งเลยก็
โอ้น้ำลอยปีขึ้นหลังก็
เดินก้าวขึ้นไปอีก อ้าว ตามสเต็ปนี้
ได้หลักฐานด้วยผม
นะ
ได้หลักฐานแล้วบ่
ได้แล้ว
สาธุงามงามหลาย
อันนี้เป็น ขึ้นมาประมาณกี่เมตรกี่ ขั้นบันได มานี่ก็หงายหลังเลย ชืบ ไป โอ้โห สำบายปานยัง ละ <laughs> เอา ให้ว่าภาษาสบาย This place of Bandung, West Java, Indonesia. This area in the early 100 more years ago. With the King Rama 5 and King Rama 7, he is walking in here. It's 30, 100 years ago. This place is waterfall is a beautiful place. It's now not more the people in there.
พาสิไปพาเบิ่งอีกน้ำตก มองกินกาแฟตัว ไอ้พ่อเห็นว่าไทยวิดีโอ
มีก็วิดีโอตัวเดียว
น้ำตกดำ
เออ
เคยมีบ่
เมื่อ ประมาณ100กว่าเมตรได้เนาะชุ่มเต็มแล้วนะ This area now is have a home and small village in this place. In this place on handprint from King Rama 4 or King Rama 5 and King Rama 7 in the rock. It's now ตัวมันอยู่ที่ไหนเนี่ย ทั้งเสียงน้ำตกทั้งเสียง กระโดดบินดาโก
บอกข้างหน้าแล้ว
เอาไป ตัวอะไรเนี่ยมันจับวัดเราบ้างวะ
แม่เอาน้ำนิมนต์ น้ำทางโน้นทางอาจารย์บุญสุข
โอ้ต้นนี่ต้นบัก
น้ำตกใสแล้วคุณที่จะไป
มันที่เขามัน
เป็นมันเทศเหมือนมันแก้วในบ้านกันเถอะ
มันที่เรากินที่ว่าหวานนะเหม็นนะ
อ๋อ